แกงเผ็ดไก่เหนียวค่ะเพื่อนๆ ก็มีไก่นะคะ ไก่ซื้อมาเป็นตัวแล้วก็เอามาสับ ล้างสับเสร็จแล้วล้างให้สะอาด ล้างด้วยน้ำเกลือ ต่อจากนั้น เราก็ตำพริกแกง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกแห้ง กระเทียม เกลือ เอาลงไปปั่นเลย ใส่พริกสดด้วย พริกชี้ฟ้าแดง ไปปั่นเลย ปั่นพร้อม ปั่นละเอียดแล้วก็เอามาตั้งหม้อ ตั้งหม้อเติมน้ำมันไปนิดหนึ่ง ใส่พริกแกงลงไปผัดพริกแกงให้หอม ต่อจากนั้นก็จะใส่ไก่กับเครื่องปรุง เครื่องปรุงก็มีผงชูรส น้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาลนิดหนึ่งตัดรส แล้วก็พอพริกแกงหอมแล้วก็ใส่ไก่พร้อมเครื่องปรุงลงไปเลย แล้วก็ไปคั่ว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 ให้มัน ให้มันไก่มันสะดุ้ง แล้วเดี๋ยวก็ต้องเติมน้ำไปหน่อยเพราะว่าไก่มันเหนียว เคี่ยวไว้ เติมน้ำไปเลยให้มิดไก่ แล้วก็เคี่ยว เคี่ยวจนไก่เปื่อย พอไก่เปื่อยแล้วเราเดี๋ยวเราก็ใส่ผักหอม ใบโหระพา ไอ้ใส่ใบกะเพราโหระพาแมง เอ่อ ใบมะกรูด หรือว่าใบอะไรก็ได้ แต่วันนี้เคียวไม่มีใบกะเพรา ใช้ใบผักชีฝรั่งกับใบมะกรูดสองอย่างเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ แกงเผ็ดไก่เหนียวค่ะ